สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมTORAนักสะสมกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนี่ครับ ฮอน เอ็กซ์เอส นะครับ รุ่นนี้จะเป็นแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นะครับอ่าของแบทแมนนะครับจะเป็นรส Dark Cherry นะครับอ่าแล้วก็จะเป็น Sugar Free นะครับ ซึ่งไม่มีน้ำตาลนั่นเองนะครับ นี่ครับ เป็นรูปแบทแมนแบบนี้นะครับอ่าแล้วก็สะท้อนแสงนิดหน่อยนะครับ นี่เท่ดีนะครับอ่าต่อมานะครับ จะเป็นของโจ๊กเกอร์นะครับ เป็นรส Mystery นะครับ นี่นะครับอ่า Sugar Free เหมือนกันครับ ไม่มีน้ำตาลเหมือนกันนะครับ ซึ่งของโจ๊กเกอร์นะครับ จะมีความแปลกนั่นก็คือตัวสติกเกอร์นะครับ จะเรืองแสงได้นะครับ ทุกคนอ่าซึ่งจะไม่เหมือนกับของแบทแมนนะครับ นี่ครับเรืองแสงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูกันชัดๆนะครับ ว่าเรืองแสงเป็นยังไงนะครับอ่าเราไปชมกันเลยครับ นี่ครับเรืองแสงแบบนี้เลยนะครับอุ้ยเท่มากๆเลยนะครับอ่านี่ครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งพิเศษมากๆเลยนะครับอ่าน่าเก็บสะสมนะครับ ทุกคนใครที่ชื่นชอบแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ ต้องมีไว้สะสมนะครับผมอ่าซึ่งโจ๊กเกอร์เรืองแสงด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวเราลองมาดูลูกอมกันนะครับ ว่า ฮอลล์ เอ็กซ์เอส มีรูปร่างหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับอ่าเดี๋ยวขอแกะสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ครับ ขอตัวช่วยแกะพลาสติกสักนิดหนึ่งนะครับอ่านี่ครับ แกะออกมาแล้วครับ นี่ เราก็มาดูลูกอมกันเลยครับอ่าเป็นเม็ดสีเขียวๆแบบนี้นะครับ เป็นเม็ดกลมๆเล็กๆสีเขียวๆแบบนี้นะครับ เป็นรส Mystery นะครับ นี่ของโจ๊กเกอร์นะครับอ่าผ่านไปครับ เดี๋ยวเราไปดูของแบทแมนกันต่อนะครับ ทุกคนนี่อ่าเรามาเริ่มดูของแบทแมนกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกอมกันครับว่า ลูกอมนั้นมีสีแบบไหนและหน้าตาเป็นยังไงนะครับ จะเหมือนกับของโจ๊กเกอร์หรือเปล่านะครับอ่าออกมาแล้วครับ นี่ครับ อ่าเอ้ยเอ้ยเอ้ยออกมาแล้วครับ นี่ ก็เป็นรูปแบบเดียวกันนะครับ เม็ดกลมๆเล็กๆนะครับ ฮอน เอ็กซ์เอส นะครับ อันนี้จะเป็นรส Dark Cherry นะครับทุกคน นี่ หอมนะครับผมมีความหอมกลิ่นเชอร์รี่นะครับ อ่า เก็บก่อนครับผม นี่ครับ อ่า ใครที่ชื่นชอบแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นะครับ ไม่ควรพลาดเลยนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขานะครับ ฮอน เอ็กซ์เอส นะครับ รุ่นแบทแมนกับโจ๊กเกอร์นะครับ วันนี้ผมคงต้องขอลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ